อนันตปิ หน้าขาวเล่าเรื่องเรื่องเด็ดๆเรื่องโดนถ้าเรื่องไหนไม่เด็ดต้องโดนลงโทษ
แย่งซีนตลอดหน้าที่กูเนี่ยเฮ้ยเบิกตัวคุณก๊อฟเป็ดแดงครับ ดาไลลามกครับ
อนันตปิ
แม็กครับ
แม็ก
โอ้โหนี่มึงมาเนี่ยฮะ มันทุกเทปเลยอันนี้แม็กอะไรเนี่ย
แม็ก
แม็กทมิน
แม็กทมิน
เหมือน
ก่อนออกมามึงหัดทำผมเผ้าให้มัน
ให้มัน
เออให้มันเป็นระเบียบ
นี่มึงทะเลาะกับหวีมันหรือเปล่าเนี่ย
เอาละฮะสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาทดสอบสติปัญญากันนะครับ
โอ้สบายครับผมมาเลยฮะ
รู้จักไหมครับคำประเพยรู้จักไหมครับ
ผมตั้งแต่เด็กๆฮะเรื่องแบบนี้
จะมาลอง ทายทายกันนะฮะ
สบายครับผม
ครับ
มือไม่พาย
เอาก็สบายเลยไอสัตว์เลย
เอาละนะ
เอาผ่าน
ครับผม
วัวหายแจ้งอบต
เห็นช้างขี้
ว่าขี้ช้าง
ไม่ได้สักคนเลยฮะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ครับผมไม่ตั้งใจครับผม
น้ำท่วมทุ่ง
เรียกลุงมารับถุงยังชีพ
เผื่อได้หนึ่งถุงจะบ้าเลย น้ำขึ้น
ไปไปอาบน้ำกัน
ไม่ใช่
น้ำลด
ว่าอดอาบน้
มดกิน บอกแล้วสมัยเด็กๆนะให้ตั้งใจเรียนนะฮะ
พวกมึงนี่โง่ชิบหายเลยไม่ได้เรื่องเลย
ครับ มากัน ฮะ
อ้าว
โอ้ยมึงเล่นเฮียอะไรกันนะ
อ้าว
เล่นมันดีๆหน่อย
ผมว่าไปกินยารักษาเสียงก่อนดีกว่านะฮะ
เอาผู้หญิงเอาผู้หญิง
เอาผู้หญิงครับ
มีด้วยเหรอ
ใจกันหน่อยใจกันหน่อย
ใจกันหน่อย
แล้วดีๆนะพวกมึง
ครับครับผมครับครับครับผม
วันนี้พลาดไม่ได้นะครับเรามีผู้ช่วยนะฮะผู้ช่วยสาวมานะฮะทุกคนเตรียมเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมใจนะฮะ
โอ้ยดีมีสาวๆมีสาวๆ
ดีนะ
ขอเชิญครับน้องพลอยนะครับผม
เอ้ย เฮ้ย
ใจเย็นๆนะโยมใจเย็นๆ
เดี๋ยวน้องก็กลัว สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาปลุกเสือในตัวฮะความเป็นเสือในตัวเรานะฮะให้ทำการจีบสาวอ่า ต้องให้โดนใจน้องพลอยด้วยนะครับถ้าไม่โดนใจนะฮะโดนลงโทษนะครับ
ต้องดูว่าน้องเขาตีแรงประมาณไหนตีพี่ให้เต็มที่เลยน้อง
เป็นยังไงฮะ
เจ็บปวด
เป็นยังไงฮะ
เจ็บปวดรวดร้าวทรมานเหลือเกิน
อย่างนี้อย่างนี้ต้อง
เฮ้ยผ่านได้แต่กูคนแรกแล้วพวกมึงไปไกลๆเลยน้องครับระวังพึ่งนะครับช่วงนี้พึ่งเยอะนะครับ พึ่งรู้ว่ารักเธอ
เอาไม่ผ่านคนต่อไปมาเลยครับ
เรื่องจีบสาวนั้นอาตมาไม่ค่อยถนัดขอดูลายมือแทนแล้วกันนะครับอืมดูจากเส้นโชคชะตาแล้วนะฮะ
ไม่ผ่านครับมาคนใหม่มาเลยครับ
ชักเอ๋ยชักว่าว ชักเข้าชักออกชักในชักนอกชักจะบอกว่ารักเธอ
เสียวแดงไม่ผ่านครับไม่ผ่านแล้ว
แม่งปลายคิ้วเลย
ไม่เห็นน้องเขาน่ารักนะครับ
ครับ
เราจะต้อง
อยากถ่าย
ถ่ายรูปคู่
สักนิดนึง
สักนิดนึงนะครับผมขอ
โอเคนะ
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
มามา
ครับ
อ่ะผมด้วยผม
ด้วย เกลียดกับชีวิตของเราเหลือเกิน
นี่นี่ผมบ้างผมบ้าง
เดี๋ยวพี่พ่อมึงที่โทรศัพท์หาอะไรมึงเนี่ยไหนลูกกล้องมึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง
นี่คือกล้องมึงไหม
ที่เสียบมาจิ้มฟัน
โอ้โหมีแท็บเล็ตด้วย
เอาไว้ผมเอาไว้เผยแผ่ศาสนาครับ
มีพระด้วยครับมีพระด้วยครับ
นี่องค์นี้นี่อะไรเนี่ย
องค์นี้อันนี้อันนี้โอ้
นี่ครับผมใช้ในการเผยแผ่
เฮ้ย
ใจไม่ดียับนะยับมีอารมณ์ไม่อารมณ์มีอารมณ์
มีครับ ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ยาดมครับไม่ไม่ใช่ครับผิดผิดผิดครับผม
อะไรในประหลัดขิงไงเนี่ย
ครับ ไว้เผยแผ่ศาสนา
มึงเป็นดาลัยมึงเป็นหาอะไรเนี่ย
เป็นศีลข้อสามครับกาเมครับ
กินดีจังไม่คล้ายๆนะ
อ้าวไม่ใช่ยาดมครับผมว่าผมเก็บของก่อนดีกว่านะครับ
ช่วงนี้นะครับมีเกรดพิเศษนะครับครับมีศิลปินรับเชิญ
มีศิลปินมาครับใครครับเนี่ย
รู้จักไหมครับทรงไทยรู้จักไหมครับมาพบกับพี่แบงค์ครับพี่แบงค์ทรงไทยครับ
เอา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 เฮ้ยเอาไอ้ยี่หน้าคุ้นๆด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อบริการ
เฮ้ย
อ๋อ
หน้าคุ้นๆนะเนี่ย
ไม่มีไม่มีเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยนี่หน้าคุ้นๆนะเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีประโยคทดสอบผมมีประโยคมากับใคร
กูมากับมึงเนี่ยว่าแล้วว่าแล้วโดเรมอนนี่เอง
โอเคเคลียร์เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เจอด้วยศิลปินดังห่างๆหน่อยฉันอยากจะกินตุ๊กกี้คนเดียวตุ๊กกี้คนเดียวไม่เกี่ยวกับใคร
กี้สุกี้
กี้สุกี้
กี้ไง
เป็นล้อเลียนอย่างนี้ได้ไง
กินสุกี้คนเดียวสุกี้คนเดียวไม่เกี่ยวกับใครผมอยากกินสุกี้คนเดียวสุกี้คนเดียวไม่เกี่ยวข้องใคร
ลงไทยลงไทยลงไทย
ครับช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างครับผม
ก็เพิ่งล่าสุดก็เพิ่งไปทัวร์กับพี่ๆอัศนีวสันต์มาครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีไปทัวร์งานสิงห์อาสาแถวเชียงใหม่อะไรครับ
มี เอ็ม วี ล่าสุดแล้วก็เพลงใหม่ล่าสุด
นี่ไงนี่ไงเพลงล่าสุดเขา
จากไหม
นานานานี่นาวนา
ดาเอ้ยแล้วนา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 
ไม่ใช่ครับเปอร์เลยก็เก่าเกิน นานานา
อ๋อนานานา
พี่แต่งพี่แต่ง
ครับผมนานานานี่เอง
พี่ดีที่ว่าคบกับทอมใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไงล่ะ
ด้วยใจ อยากจะไปก็พูดไม่อาจช้า นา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 
จับมือจับมือจับมือกับศิลปินหน่อย
ชอบมากพี่เลยพี่ชอบพี่มากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบริการเขาเออบริการด้วย
เก็บอาการหน่อยครับเก็บอาการหน่อยครับ
น้องพลอยมีอะไรจะถามพี่ๆเขาไหมครับ
มีอะไรไหมครับ
ก็ออกอีเวนท์ที่ไหนบ้างคะ
อ๋ออีเวนต์เหรอครับก็ ก็น่าจะมีก็
งานวัดงานบวชงานบุญงานศพก็ไป
น่าจะเป็นงานศพพี่
เฮ้ยบอกบอกด้วยนะไปด้วยงานศพเขา
ไปด้วย
และนี่ครับออกงานอีเวนท์ที่ไหนบ้างครับ
นี่แหละฮะโอ้ผมไปเฉพาะงานศพเขาล้วนเลยครับ
ครับผม
นำของเราแก๊ง
ไปไปร้องไห้ไปแดกกลับ
ไปไปบอลร้องไห้
ครับพี่แบงค์ครับจีบสาวไปไหมฮะ
ได้เป็นครับยากตอนนี้ยากมากเลยครับ
อยาก
ยากมากยากมาก
อันไหนไหนฮะลองลองลองสักมุกอ่า
เดี๋ยวไม่ไม่คือเมื่อกี้พวกเราโดนอะไรมันต้องโดนอย่างนั้น
อ่า
อ๋อ
เกรงใจศิลปิน
เดี๋ยวนี่แบงค์ทรงไทย
อ่า
นี่เบนซ์ทรงไทยนี่
แม็กยกส่ง
เกี่ยวเฮีย
เอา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 
อ่ะสักมุกนะครับสักมุกนะครับจีบสาวครับ
ถ้าถ้าตบพี่พี่จูบนะครับ
เออ
เอามึงจบเลย
ก็ถึงบ้านพี่จะเป็นทางลูกรังแต่อนาคตจะเป็นทางของลูกเรา
ไม่ผ่านแล้วครับไม่ผ่านแล้วครับโอ้
แม่งเสียบกับพวกกูอีก
เป็นหน้าขาวเล่าเรื่องใช่ไหมฮะ
ครับ
ก่อนที่เล่าเรื่องนะฮะต้องทาหน้าขาวใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าคนนี้อยากให้แขกรับเชิญนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเล่าเรื่องนะฮะมีเรื่องเด็ดไหมครับ
มีครับมี
อ่า
นี่ มีเบนมีไหมฮะ
มีไหมครับ
มีมีครับ
ไอ้
อ่าเบิกตัวสะดุสะดะทาหน้าขาวครับ
แม่งถูกที่หายเลย
เดี๋ยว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 
อะไร
โอ้ยมันต้องดูก่อน
เป็นไง
โอเคจะได้ผ่านผ่านผ่าน
อ่าดูแลตัวเองด้วยนะน้องๆเอออ่ะ
นี่คือธรรมเนียม
ธรรมเนียม
ธรรมเนียม
หน้าขาว
หน้าขาวเล่าเรื่อง
อ่า
และนี่
นี่
ถ้าไม่ใช่ธรรมเนียม
กูโดนอีกแล้ว
โหแม่อยู่กับทรงไทย
หน้าขาวเล่าเรื่องเรื่องเด็ดๆโดนๆทุกเรื่องต้องเด็ดแต่ถ้าเล่าเรื่องไม่เด็ดต้องโดนลงโทษอ่ะนะฮะคราวนี้นะฮะทาแป้งเรียบร้อยนะฮะ มีเรื่องเด็ดเตรียมหรือยังครับ
มีครับมีครับเรื่องของผมก็คือ ชื่อเรื่องว่า ระบายความใคร่ในห้องน้ำปั๊มครับ
เฮ้ย
ชื่อเรื่องมันเด็ดเหลือเกิน
เด็ดเหลือเกิน
ใช่เมื่อเร็วๆนี้ครับผมไปทัวร์คอนเสิร์ตอ่าปีเตอร์นักร้องนำ
อ่า
กับเอมือกีตาร์อีกคนเขาก็บอกว่า อ่าพี่เอครับผมรบกวนแวะปั๊มให้ผมหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็ตื่นผมรู้สึกเอ้ยผมปวดท้องผมก็เลยเดินลงไปนำหน้ามาก่อน
ปวดขี้มา
ใช่ปวดขี้ใช่
อย่างนั้นเลย
พอเข้าไปห้องน้ำห้องน้ำปุ๊บ พอเราเลี้ยวขวาเข้าไปปุ๊บมันจะมีห้องน้ำสองฝั่งนะพี่
ครับผม
ส่วนมากตามสูตรของห้องน้ำปั๊มนี่จะมีฝั่งละสามห้อง
อ่าถูก
ใช่ผมก็เลยเข้าฝั่งซ้ายห้องแรก
อ่า
ไอ้ปีเตอร์มันเดินตามหลังผมมาละ มันเห็นผมเข้าห้องฝั่งซ้ายห้องแรกปุ๊บมันก็อ่ามันก็เดินไปทำเป็นเป็นฉี่
อ่า
ผมก็รู้สึกเอ้ยห้องนี้แมงมันเยอะ
อ่า
ไม่เอาดีกว่าก็เลยไปไปเข้าฝั่งขวาห้องที่สาม
อ่าอ่า
ไอเตอร์เขาก็รู้สึกอะไรไม่รู้เขาก็เลยวิ่งไปเอา GoPro มันเอาเลยครับ
ส่องเลยครับ
ส่องไปปุ๊บพอปุ๊บก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรผมก็เสร็จปุ๊บมันมันก็หัวเราะกิ๊กกักแต่ผมได้ยินเสียงพวกมันหัวเราะกันผมก็ไม่สนใจก็ผมก็ ผมก็ไม่โดนอะไร
ไม่โดนอะไร
ไม่โดน
มันก็หัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักเดี๋ยวมึงโดนแน่โดนแน่อ่ะผมก็ไม่ใส่กางเกงแล้วผมก็เดินออกมาจากห้องน้ำ
ครับ
ผมก็เห็นผู้ชายวัยรุ่นสองคนยืนมองหน้าผมอยู่
เออ
มองหน้าผมทำไมวะ
เอาแล้ว
มีเรื่องแล้วมีเรื่องแน่ๆเลย
มองหน้ามองแปลกๆเลยมองจะเอาเรื่องผมวะ
เอาเร็ว
แล้วผมว่าเอ้ยกูไปทำอะไรให้แม่งวะมองหน้าผมไม่สนใจผมง่วงนอนไงพี่ขี้เสร็จแล้วผมก็อะไรเสร็จผมขึ้นรถปุ๊บ เอก็บอกว่าไอสัตว์มึงโดนมึงโดนผมว่าโดนเฮียอะไรวะเออมึงโดนบนแท็กแน่ปีเตอร์ก็ผลล็อกกี้ก็ มึงขี้ห้องไหนเนี่ย อ๋อฝั่งขวาห้องแรกเอ้าเย็ดแม่เอาแล้วไง
เอ้า
ผมบอกอ้าวทำไมอะ ก็เมื่อกี้กูถ่ายแล้วมีคนแม่งคว้ากล้องกูนึกว่ามึงเออผมว่าอ้าวเฮียแล้วใครอะไม่รู้แล้วคือ GoPro คือมันมันต้องไม่เข้าคอมนะพี่
ถึงจะดูได้ถึงจะเช็คได้
เดินทางกลับถึงกรุงเทพก็พักผ่อนกัน ปีเตอร์เขาก็ไปร้องเพลงกลับมาเขาก็มาเปิดดูประมาณตีห้าผมก็ตื่นมาขี้ผมเป็นคนชอบขี้พี่ผมนอนอยู่ขี้
บ่อยเหลือเกิน
ใช่
ขี้ต้องมีเรื่องนะฮะ
หุ่นมึงไม่น่าขี้บ่อยเลยเนาะ
ไม่ขี้อยู่ในนี้เยอะ
อ๋อ
ต้องระบาย
ไปด้วย
ผมก็ผมก็เลยเข้าห้องน้ำปุ๊บผมก็เจอบอกเตอร์ทำอะไรวะ เนี่ยกูเปิดดู วิดีโอในกล้องเนี่ย ว่าเฮ้ย แล้วเป็นไงวะ
เออ
เออเนี่ยมึงมาช่วยดูเนี่ยกูไม่รู้แม่งทำอะไรวะอะไรเงี้ย บอกอ้าวแล้วไอ้เหี้ยมึงดูเองอะเออมึงช่วยกูดูหน่อยกูไม่ไม่กล้าดูอะ ภาพที่ผมเห็นนะ
ครับ
เป็นยังไง
เป็นผู้ชายพี่
บาด
นั่งนั่งอยู่กับพื้นเลยพี่
เฮ้ย
เปิดโทรศัพท์พี่ เปิดโทรศัพท์แล้วปั่นกระเจียวพี่จับแล้วก็จับด้วยความเร็วสูงพี่
เขาเรียกว่าถอกกระเจียว
ด้วยความเร็วสูงพี่ ผมว่าวิเค ที่บ้านไม่มีทำแล้วไง มึงหรือว่าต้องได้กลิ่นเยี่ยวกลิ่นขี้เยอะมันถึงจะมีอารมณ์อะไรเงี้ยพี่คือแบบผมว่าบางทีคนเราแต่ผมคิดว่าคนคนนั้นน่ะ เขาจะเข็ดกับการปั่นกระเจียวในห้องน้ำปั๊มอีกไปชั่วชีวิตเลยพี่ คือผมไม่เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญอะไรขนาดนี้พี่
ดีนะมันไม่พุ่งเข้าไปในกล้อง
แล้วผมคิดว่าปีเตอร์ทรงไทยคงจะไม่เล่นแบบนี้อีกต่อไปแน่นอน
ปีปีเตอร์ไม่เล่นแล้ว
แม็ก
เดี๋ยวแม็ก
แม็กจะเล่นแทน
เพราะว่าถ้าผมคิดว่าถ้ามันมีปืนในปีเตอร์ตายตรงนั้นแน่เลยนะครับ
แต่แต่มันก็รู้ตัวเหมือนกัน
รู้ตัวเพราะเขาขึ้นมาคว้ากล้อง
ไง มึงเลิกสักทีไหมเนี่ย
ซึ่งซึ่งคน
เออ
เรื่องของพี่แบงค์จบแล้วครับ
จบแล้ว ออกกระเจียวในห้องน้ำอะไรนะเรื่องอะไร
อย่าไปทำตามมันไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
มันติดเลท
ครับ
ต่อไปครับ
ครับพี่แบงค์ครับพี่
เบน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 
โอ้ขับมากเลย
ยัง
ยังไม่ได้เล่าเหรอ
เบนเบนยังไม่ได้เล่า
พี่เบนครับเชิญครับผม
ก็เป็นเรื่องสมัยผมเรียนอยู่โรงเรียนตากนะฮะช่วงนั้นก็ ยัง
ยังยัง
ช่วงนั้นก็แบบมีเพื่อนอย่างเงี้ยสังคมเพื่อนเป็นคนชอบกินเหล้าอะไร
โอ้ยโอ้ยยังไม่ได้ ยัง
ต่อต่อเลยไหมพี่
ต่อเลย
กินเหล้ากันอะไรเงี้ย
เดี๋ยวก่อนมึงแดกเหล้าแต่เด็กเลยเหรอ
เพื่อนผมชื่อไอพีระพี่มันเป็นคนกินเหล้าแล้วมันแบบพอมันเมาแล้วมันจะ เลื้อนอ่ะเออ เลื้อนอ่ะเป็นไงเลื้อนนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เลือนเลือน มันไส้เนื้ออะไร
ผมก็ไปนั่งกินเหล้ากันอยู่แถวตลาดกลางนะครับ
อ่าครับ
ก็เป็นเพื่อนกันนั่งกันกินกันเต็มเลย พีระเขาก็บอกเขา ช่วงนี้เขามีโชค
อ๋อมีโชค
ช่วงนี้มีโชคดวงดีจังเลยช่วงนี้
โชคดี
เออกลับบ้านไปสงสัยจะได้ตังค์อะไรอย่างงี้อ่ามันก็บอกมันก็โทรไปหาแม่ขอตังค์ ขี่รถกลับบ้านมันก็ขอเออขอตัวแบบเออกลับบ้านก่อนนะเออกลับก่อนกลับบ้านไม่เอาตังค์อ่า ผมก็นั่งรอมันพักหนึ่งเพื่อนเพื่อนผมเป็นคนขี่ตามมันไปด้วยไง
อ๋อเพื่อนก็ไปด้วยตามไปด้วย
พอไอพีมันกลับมาเนี่ยเลือดเต็มตัวมันเลย
เฮ้ยมีเรื่อง
พอมันกลับบ้านไปมันบอกพอมาพอมันมาถึงร้านมันบอกผมว่า กูหกล้มว่ะ
อ๋อ
ล้มเลือดโชคเลยใช่ไหมเลือดเลือด
โชคเลย โชคดีไง
โชค
เลือดเลย
อ๋อเขาบอกว่าเขาโชคดี
เพื่อนผมที่ขับตามไปขับมาบอกแม่งขับรถแถอยู่หน้าโรงเรียนตาก
ไม่ได้หกล้ม
ไอ้ที่ไหนล้มขับรถถลาย
ฟอร์มไงฟอร์ม
มึงล้มเหี้ยอะไรเลือดเยอะขนาดนี้วะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไปแถหน้าโรงเรียนตากนี่เอง
โธ่ ตรงนี้เองมีโชค
มีโชคมีโชค
มีโชค
แล้ว
ดีไม่ชวนไปด้วย
เรื่องนี้ดีเลยอันนี้แสดงว่านี่โชคร้าย
โชคร้าย
ไม่ไปโชคดีกับเขา
โชคเลือดด้วย
โชคเลือดด้วย
เรื่องก็มีประมาณแค่นี้ครับ
ครับ
สมัยวัยรุ่น
ผมก็มีรางวัล
ยังอยู่ไอพีระฟังด้วย
ขนมขนมขนม
โชค
ราคาแพงขนมราคาแพง
ขนมเลยฮะ
กาเลตป๊อปคอร์น
โอ้โห
นี่กล่องเท่าไหร่ที่กรุงเทพ
ก็ถุงนี้ก็หกเจ็ดร้อยครับ
นี่จะเป็นนี่สองพันกว่าบาทนี่ซื้อมาให้กินเลยเออเอา
เลย
จริงว่าเออเอากินกิน
เออของแพงของแพงของแพง
ของแพง
รอช้าอยู่ก็ไปดิ
เอาเอากาเลตป๊อปคอร์น เอาคนอันคนอัน เอาเอาไหม
เดี๋ยวผมขออนุญาตป้อนน้องพลอย
ป้อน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 เอ้
พี่พี่ซื้อไหนพี่
ฮะ
ผมซื้อที่กรุงเทพไม่เห็นหน้าตาไม่เป็นอย่างไง
ซื้อตลาดนัดข้างนอก
โอ้ยสัตว์นี่มันโอโจ้เนี่ย
น้องน้องพลอยนี่ไม่ไม่มีเรื่องอะไรจะเล่าหรอครับ
มีไหมมีไหม
ไม่มีค่ะ
ตลกมากครับ
ผ่านผ่านผมไม่ผ่านผมไม่ผ่านผ่านผ่านเลยผ่าน
ครับวันนี้ผ่านตลอดเราจะมาโหวตกันว่าพี่แบงค์กับพี่เบสทรงไทยนะครับ
ครับ
ผ่านหรือเปล่านะฮะ อาจจะมีใครใครโหวตบ้างครับวันนี้ยก
ผมผมสำหรับผมแล้วเป็นศิลปินผมให้ผ่าน
ผมผมผมชอบเขามาก ให้ผ่านานผ่านผ่านผ่าน
ผ่
ในฐานะที่ผมชอบน้องพลอยมากในเวทีนี้
ผมไม่ผ่านสองคนมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย
ผมให้ผ่านครับ
ผ่านผ่านน้องพลอยไหมน้องพลอยไหม
น้องพลอยผ่านไหมครับ
ให้ผ่านค่ะ
เออผ่านเพราะอะไรผ่านเพราะพี่เบนซ์นี่พี่แบงค์
ทั้งคู่เลยค่ะ
โอ้ย
สองรัก
สองรักสองรักสองใจ
โอเคนะครับผ่านนะครับ เกมเศรษฐีหมาหมู่นะฮะพี่แบงค์จะให้น้องพลอยทอยให้หรือว่าจะทอยเองดีครับ
ผมก็ต้องให้แฟนผมทอยให้เลย พี่พี่ต้องช่วยจับมือไม่ต้องไม่ต้อง
เอาเลยนะ
ครับกลับบ้านนะผม
เอา double one two three four five six seven eight nine ten
อ้าวแล้วมึงอะไรมันฝรั่งทอดครับ
หนึ่งtwo
มาเดี๋ยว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 พี่แกะพี่แกะ
<laughs>
แดกยากกว่าเดิมอีกพี่ ต้องไม่ใช่ต้องป้อนอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ให้ผม double ผมนั่งได้สองที
โอ้ย
ให้แฟนผมทอยเหมือนเดิมเลยครับ
อยากได้มันฝรั่งเหลือเกินเก้า
ไปนะครับ
โอ้ยเค เราเลิกกัน
ให้หมดนะคะ
หวานเจี๊ยบเลย
มีมีมะม่วงเลย
น้องพลอยถอยแล้วกัน
เอาแล้วนะ
ครับผม
อะไรครับ แปด
เอาพี่แม็กเลยกัน
ไม่หมดอ่ะ
เฮ้ยไม่หมด
อะไรพลอยโอ้ยมันเล่นอย่างเงี้ยแม็กไม่ยอมอ่ะแม็กเข็มอ่ะ
มาโยนพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
ห้า โอ้โห มันคือคือแล้วเกิดชื่นใจใจ
ชื่นใจ เฮ้ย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 
หนึ่งสองสาม หก เฮ้ยสี่เก้าครับ
เปิดแล้วแกะแกะไงลูกแกะ
เอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น อือหือ
หนึ่งสองสามครับ
แปด
มึงนะ มึงเนี่ยมึงนะสัปดาห์ที่แล้วมึงก็ไม่มา อะไร เออ โอเค วันนี้เราคือสมน้ำหน้าคุณพิธีกร
เป็นสมน้ำหน้าคุณไป หกครับ
โอ้โหมันฝรั่งทอด โอ้สบายหมดแล้วพี่
เอา
หกครับ
เลือกของที่อยากกิน
เลือกของที่อยากจะกิน
โอ้กองเล็ก
โอ้โห
ไปปลาไปเลย
ตายสอง
สาม แปด
น้ำอารมณ์ทุกคน
อ้าว
ครับ
เฮ้ยกำลังหิวน้ำ
โอ้กำลัง
ล้างกะปิทั้งหน่อย
น้องพลอยสนใจไปเสิร์ฟที่บ้านพี่ไหมครับ
ไอ้นี่นี่ทุกยศเลยเนาะ
ทุกยศมาตลอดเลยว่ามึง
ยศเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กินนะครับผม
ใช่ใช่โย่ โดโดโด เอาเฮ้ยมึงอะไรเนี่ยเฮ้ย ไอ้นี่แดกกะปิมาไง
สองสาม แปด
เดี๋ยวพี่จะกินให้หมดนะ
เลยดิเลยเลยอยากให้เจออยากให้เจอ หก น้ำเอาลงทุกคน
ไอ้เหี้ยแม่งไปที่สองทั้งนั้นแหละ
ไม่กิน double เลย
กำลังคอแห้งเลยเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ปุ๊บไปแล้วครับหนึ่งสองสามสี่
น้ำมะนาวหนึ่งช้อน
เย้
เป็นไง
หวานชื่นใจ
เออให้หมดเลยหมดเลยหมดเลย
หมดเลยหมดเลย
เอ๊ฟิน
บอกตรงว่า
เป็นไง
ครับสรุปนะครับวันนี้ครับภารกิจของเราครับเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับผม ครับขอบคุณพี่แบงค์กับพี่เบนซ์ทรงไทยด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
และขอบคุณค่ายสหภาพดนตรีด้วยนะครับผม
เพลงเพราะๆทั้งนั้นเลย
แหมผมชอบมากเลยศิลปินทรงไทยฮะเมื่อกี้ผมอยากจะตีหัวดับเบิลหน่อยนี่ โอ้โหชอบ เป็นงานสนุก เนี่ย โถ่
เป็นอะไรนะ
เป็นอะไรเป็นอะไรกัน
อยากจะเป็นละตุ๊กกี้
เดียวตุ๊กกี้คนเดียวไม่เกี่ยวกับใครเขาอยากจะกินตุ๊กกี้คนเดียว
ไอ้ ไอ้มันไปกันหมดเลยเว้ย
มึงอยู่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อะ
ไป
ทำไม ไง
ตลกเหรอ วิ่ง
ผมว่าเล่นได้เนาะ
โอ้ยปวดท้องปวดท้อง
ซื้อมาไม่ใช้ก็น่าแปลกเนาะไอ้เหี้ยกินดีซะด้วย
ไอ้ห่าดมจังเลย